ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ผมผม โอเค โอเค ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเจอโฆษณาก็ขอสวัสดีด้วย วันนี้ กลับมากับผมใน ในเค เคป๊อปเหมือนเดิมนะครับ หรือว่า เค พี แอล พี นะครับ <coughs> หรือว่าผมโฮมบอยสองพันยี่สิบห้าเองนะครับ งั้นเราจะมาเล่น สควิดเกมภาคสอง นะครับ ซึ่ง ผมปิดเสียงเอาไว้แหละ เพราะเผื่อมีลิขสิทธิ์อ่ะ โอเคเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ สิบหกสิบแล้วสิบหกแล้วสิบสามแล้ว สิบเอ็ดแล้วสิบแล้ว โอเค เราจะมาเล่น อี พี สอง บอกเลยว่ายาวแน่นอนนะครับ เพราะผมตื่นมาหกโมง ผมตื่นมาไม่ใช่ผมตื่นมาตีห้าแสกๆดิ โอเคนะท่านผู้ชมเราเราจะต้องลงไปนะครับ ผมยังค้างด่านที่มันเป็นด่านในเนี่ยด่านตอนกลางคืนอะที่มันเป็น ด่านที่ต้องตีกันนะครับท่านผู้ชมผมยัง ผมยังผมตัดจบคลิปไปเลย แล้วผมก็ออกไปเลย นี่แหละ สาเหตุของผม โอเค เกมนี้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ผมเคย มันเป็นเกม เกมสำหรับ อุ้ยอุ้ยเอาเลยไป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  เย้ โอเค โอเคเรามาผ่านหนึ่งด่านแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ แป๊บนะท่านผู้ชมผมขอถ่ายรูปก่อน โอเค ผมได้ถ่ายรูปมาแล้ว โอ้ยไอไอไอแอปพลิเคชันนกพลัสมันก็ โอ้ด่านนี้ไงที่ผมยังค้างอ่ะติดไฟ เราต้องเอาชีวิตรอด ว้า ต้องซ่อนอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ผมไม่จำ ผมไม่ผมไม่อะไรเลย ผมสวยแล้ว สวยแล้ว ผมตายแน่ผมตายแน่ ผมก็ไปข้างบนก่อนแล้วกันผมไม่อยากสู้ ผมจะไปนอน โอเคเอ้าตกมาเฉยอะไรเนี่ย โอเค ตกมาเฉย โอเคไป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  go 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 โอ้โหช่วยช่วยช่วย โอ้โหใจเย็น เฮ้ยมันตีผม โอ้ยโอ้ย พวกเราต้องเป็นคนสามัคคีนะ พวกเราต้องเป็นคนสามัคคีนะพวกเราจะไม่ฆ่ากัน เราจะไม่ฆ่ากัน มันตามผมมาติดๆเลย โอ้ยบ้ามันตามผมมาติดๆเลยเอ้ย ไปได้แล้ว ในที่สุดก็รอดครับท่านผู้ชม ฮู้ ฮะ เกมหกขา อ่ะไอเกมไอเกมนั้นไงที่มีหมากเก็บกับลูกข่างอ่ะเออ เคยเห็นอยู่ในหนังอ่ะท่านผู้ชม โอเคไปไปเล่น องเวลาเข้ากลุ่มนี่นี่กลุ่มกลุ่มกลุ่มนี่กลุ่ม ทุกคนเข้ากลุ่มนี้ ไม่มีใครเข้ากลุ่มเราเลยอ่ะ เลยอ่ะพวก โอเคไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชม ยัง แต่ก็ดีนะ ทีมเราก็เยอะอยู่ ไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว โอเค โอเค โอเคเพื่อนเราอย่าแพ้นะ เพื่อนโอ้โหเพื่อนส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงหมดเลยมีแต่ผู้ชายคนเดียว <laughs> มีแต่ผู้ชายคนเดียวผมได้มาครับท่านผู้ชมโอ้โห มา ผมรู้แล้ว มันมันมันต้องการให้เราตายไงท่านผู้ชม แต่ว่าผมจะไม่ยอมตายได้ง่ายๆหรอก ใช่ไหมครับ ผมจะสู้ต่อไป ไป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 ต่อไปต่อไป let's go let's go รีบหน่อยพวกรีบรีบหน่อยเนี่ยเพื่อนให้กำลังใจกันแล้วกัน ให้เราเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมจะ ตายไหมเนี่ย ดูจากหน้าผมแล้วหน้าซีดตาบวม จะผ่านด่านนี้ไปได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยไม่เป็นไร โอ้ไอไอไอผู้ชายหัวดำนะครับ เพื่อน <laughs> สั่งให้บอกว่าเร็วดิ เร็ว เร็วหน่อยอีแก่บ้าน บ้านดับไหลเน่า โอ้ยแรงไป แรงไป แรงไป แรงไปครับ มันแรงไป ไปมันแรงไป โอ้โหไม่น่าเลย โอ้ ตุยเย่ มาถึงคิวพวกเราแล้วโอ้ผมได้เป็นคนที่หนึ่ง ผมต้องคลิก ผ่านโอ้ในที่สุดก็ผ่าน บอกแล้วผมเล่นเป็น เดี๋ยวเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งนาทียี่สิบหกวิโอ้โหเจ็ดโมงสามแล้ว โอ้โห ขอให้ผ่านนะพวกเราพวกเราจะได้ไปเกมเกมเอดิซินดิเก อาดวาดูดูเด โอ้ยโอเคครับ เออ โอ้ยแท็ก แท็ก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 อะไรวะเนี่ย โอ้โหขอให้ผู้ชายผมทองได้เถอะ ผมเชียร์เขาไปหลายผม อยากผมจะเชียร์เขา สุดความสามารถ พวกเขาเป็นหนึ่งในคนที่น่าจะทำได้อะ แล้วก็เล่นไม่เป็นนะ อย่าอย่าไม่ก็เล่นไม่เป็น โอเคผ่าน ไป ไปลองเอาไปเบคอนหญิงดิเป็นไงบ้าง ได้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 ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมครับ โอ้ผ่าน yes โอ้ yes มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยท่านผู้ชมมันโคตรง่ายเลย ตอนตอนต่อไปเกมม้าหมุนโอ้มาม้าหมุน โอเค อย่าซีเล่ง เอ้าทำไมผมไปวนกับเขาเนี่ย สองคน สองคน ไปไปไปเข้า โอ้สองคนพวกพวกเรารอดแล้ว วู้ อาจจะเป็น อาจจะเป็นหลวงพ่อหน้าเกของผมก็ได้ที่ช่วยผมมาได้ใน Roblox ครับโอ้ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณผมน่าจะมีกำลังใจเล่นอุ้ยตาย ตายละ กลับไปม้าหมุน โอเค ทำไมมันไม่มันหมุนเร็วจังเนี่ย ลิงกะลิงกะลีเฮ้ยสามคน สามคนพวกเราไปสามคน สามคนเว้ย ไปไปไปสามคน โฆษณามา เอา บวกมาดิ อะ อะ โอ้ โอ้ยท่านผู้ชม ฮ่ามาตั้งไกลอะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้เชื่อ โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ได้เล่นสนุกสนุกอะ โอ้ โอเคครับท่านผู้ชม โอเค โอเคครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละสำหรับ map อา map map สควิคเกม สอง นะครับ เราเอ่อ จะบอกเลยว่า เออผมยังไม่ชนะเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย